เดี๋ยวช่วงนี้เดี๋ยวพาจอยไปสัมผัสบรรยากาศดีกว่านะคะ แล้วก็ไปถามว่าคนที่เข้าร่วมคอร์สเนี่ยเขามีความคิดเห็นอย่างไรกับการล้างพิษตับสำหรับคนเมืองเนาะว่าเขาสามารถทำได้ไหมและทำไมถึงมาร่วมกิจกรรมนี้โอเคงั้นตามพี่มาค่ะ รู้ข่าวเรื่องการล้างพิษตับสำหรับคนเมืองได้อย่างไรคะ
คือมาล้างพิษตับแล้วรอบหนึ่งรุ่นที่ 8 รุ่นนี้เป็นรุ่นที่ 16 แล้วก็ดูจากเว็บไซต์ Manager ครับ แล้วก็พอดีเข้าใจว่าคอร์สนี้มีการเปลี่ยนจากการใช้ ลิทอกมาเป็นเอนไซม์แล้วก็พอดีมีอาจารย์ปานเทพ มาเป็นวิทยากรในรายการด้วย ก็เลยสนใจที่จะมาเข้าคอร์สนี้ครับ
ทำไมถึงตัดสินใจมาล้างพิษตับสำหรับคนเมืองคะ
อ๋อเพราะว่าไม่มีเวลานะคะก็ หลักสูตรนี้รู้สึกตรงสเปคที่เราต้องการนะคะใช้ระยะเวลาอันสั้นนะคะ
แล้วคาดหวังว่าจะได้อะไรรับอะไรกลับไปจากการล้างพิษสำหรับคนเมืองคะ
คิดว่าอย่างน้อยๆได้ดูแลสุขภาพของตัวเองได้อย่างเต็มที่อะค่ะและก็ดูแลคนรอบข้างได้ด้วยนะคะ
คุณผู้ชมคะนี่ก็คือน้ำเอนไซม์ที่ผสมแล้วนะคะเดี๋ยวคุณอาสายชนจะแนะนำว่าจะมีวิธีกินน้ำเอนไซม์จากไต้หวันอย่างไรนะคะเชิญค่ะ
ค่ะนี่นะคะ ขวดหนึ่ง750 ซีซีนะคะ
อือฮึ
แล้วจะมีแก้วให้เราจะใช้30 ซีซีนะคะ
ค่ะ
ต่อน้ำผสมน้ำ6 เท่า5ถึง7เท่า
อืม อือฮึ
นะคะแล้วแต่เพราะว่าถ้า5เท่าเนี่ยบางทีความเข้มข้นมันอาจจะมากเกินไปไม่เชิงมากมันจะหวาน
อือฮึ ค่ะ
บางท่านที่มีความรู้สึกว่าตัวเองเป็นเบาหวานไม่อยากทานหวานหวานเนี่ยเราก็ให้ผสม6นะคะเราจะใช้สูตร1ต่อ 6 1 ต่อ 6 1ถ้วยกับน้ำ6ถ้วย
1 ต่อ 6ก็คืออันนี้ 1 อัน ค่ะ 1 ต่อ 6 ค่ะอือฮึ
นะคะ ใช้ในการทานอันนี้สำหรับคนโดยทั่วไปถ้าเป็นคนที่สุขภาพปกติเนี่ยก็คือทานช่วงท้องว่างอะไรเนี่ยดีเลยเพราะตัวนี้มันเป็นโปรไบโอติกส์มันจะไปช่วยทำให้
อืมอืม
แบคทีเรีย
อือฮึ
ในลำไส้ในร่างกายเนี่ยดีขึ้นนะคะ
ค่ะ อืม
คือมันจะเป็นตัวที่ดีตัวดีมันจะเพิ่มขึ้นนะคะแล้วก็ในเฉพาะในคอร์สที่ล้างพิษตับเนี่ย ที่เราอดอาหารนะคะเราทานเอนไซม์ชงเอนไซม์ผงนะคะในการที่จะสลายสิ่งที่มันหมักหมมในลำไส้แล้วก็เราไม่ต้องทานอะไรเลยนอกจากตัวนี้นะคะโดยที่เราจะผสมเนี่ยนะคะ เราก็ค่อยๆจิบไปเรื่อยๆนะคะ
ค่ะอันนี้คือจิบทั้งวันเหรอคะหรือว่าจิบทีเดียวในช่วงเวลานั้นเลย
แล้วแต่เขาบางคนจะทานหมดเลยก็ได้
อ่า อ่าฮะ
แต่ว่าโดยทั่วไปเนี่ยอาจจะให้เขาจิบแล้วก็ค่อยๆอมจนน้ำลายออกมาแล้วค่อยกลืนไป
อมด้วยเหรอ
ก็คือการอมเนี่ยก็คือมันทำให้เอนไซม์น้ำลายที่อยู่ในปากเนี่ยมันจะมีเอนไซม์ในการย่อยมันจะเกิดการย่อยตั้งแต่ในปากแล้วมันจะค่อยๆลงมาเนี่ยตามทางเดินอาหารหมดเลยคือเอนไซม์เนี่ยมันทำงาน
อือฮึ อ่า
ตลอดเวลา
ค่ะ
นะคะ
ในคอร์สล้างพิษตับสำหรับคนเมืองให้ดื่มเอนไซม์กี่ครั้งอะคะ
เราจะให้ทั้งหมดครั้งที่แล้วนี่เราให้ขวดนั้นประมาณ5ขวด
อือฮึ
นะคะ
ค่ะ
5ขวดแต่คราวนี้เราก็จะดูงวดแต่ตอนนั้นเราทำงานหนักมากเลย
ค่ะ
เพราะคน100กว่าคนนี้ถ้าเกิดเราต้องมานั่งเทให้ทุกคนนะคราวนี้ช่วงบ่ายเราก็จะใช้วิธีว่า
อ่า
เทใน
แท้งเหรอ
แท้ง
อ่าฮะ
แล้วก็ดื่ม
ให้ดื่มทานเองเลยเป็นบุฟเฟ่ดูแลตนเอง
ใครอยากจะทานมากทานน้อยก็แล้วแต่เพราะว่าบางท่านเนี่ยให้ไปเนี่ยนะบางขวดยังไม่กินเลยไม่ชอบ
<laughs> งั้นเดี๋ยวหนูทดลองดีกว่าเดี๋ยวพริกจะทดลองนะว่ารสชาติของน้ำเอนไซม์จากไต้หวันสูตรนี้นี่จะเป็นอย่างไรนะคะขออนุญาตนะคะนี่
ได้ได้ ได้
มา ถ้าหมดแก้วนี่ก็ได้ประมาณแก้วหนึ่งนะคะ 1 ขวด
ประมาณแก้วหนึ่ งได้เลยค่ะ
ประมาณแก้วหนึ่งนะคะขออนุญาตนะคะ
ได้เลยค่ะ
เดี๋ยวค่อยๆจิบก่อนละกันนะอืม
ค่ะ คือการถ้าเราจิบเนี่ยมันเป็นวิธีการทานอาหารที่ถูกต้องการดื่มน้ำที่ถูกต้องนะคะการจิบแล้วก็เราใช้น้ำลายออกมาเนี่ยสมองจะสั่งการทันทีว่าขณะนี้มีอะไรอยู่ในปากนะจะต้องผลิตเอนไซม์ชนิดไหน
อือฮึ อือฮึอืม
นะคะ มันจะนั่นมาเลยนะคะแล้วก็ค่อยๆกลืนเวลากลืนเนี่ยมันจะทำงานตลอดเวลาเลยจนทั้งถึงกระเพาะไปที่ลำไส้
อือฮึ นี่พริกสังเกตเวลาอมนะคะมันจะหวานมากขึ้น
อือฮึ
มันเหมือนน้ำมะขามน้ำบ๊วย
อืม
แล้วพออมเนี่ยมันความหวานมันจะเพิ่มมากขึ้นก็ทานง่ายนะ
ง่ายง่าย
ทานง่าย
ง่ายมาก
หมดแก้ว
มีอยู่คนหนึ่งที่เขาใช้วิธีนี้เขาทานแค่เช้าขวดหนึ่ง
อือฮึ
เช้าแก้ว บ่ายแก้ว
อือฮึ
เขาอิ่มตลอดทั้งวันโดยที่เขาไม่ได้ทานอะไรเลยก็คือใช้เอนไซม์ผง
อือฮึ
ชง
ค่ะแล้วคนทั่วไปคือถ้าไม่เข้าคอร์สล้างพิษก็ทานอยู่บ้านได้ใช่ไหมคะ
อยู่ได้คราวนี้ครั้ง
เป็นอาหารเสริมได้ไหม
ได้เลยคือพี่มีอยู่เคสหนึ่งที่มาล้างพิษนะคุณ สมพร
อือฮึ
ฟอกไตมาแล้ว2 ปีนะคะแล้วก็เพิ่งเปลี่ยนไตได้ปีกว่า
ค่ะ
นะคะแล้วก็ซิกแซกเข้ามา พี่ก็ไม่ยอมรับมานะ
อือฮึ
ก็คืนเงินก็ไม่ยอมแกบอกแกเคยกินมาแล้ว150 ซีซีเราก็ไม่เอ้ยกินมาแล้วเหรอถ้างั้นบอกเอางี้ก็ได้แต่คุณต้องยอมรับเงื่อนไขกติกาว่า ถึงเวลาประเมินเนี่ยถ้า ดื่มไม่ได้น้ำมันมะกอกไม่ได้ก็คือไม่ดื่มแกก็โอเคพอถึงเวลาเราก็จะค่อยๆให้ปรากฏว่าของเสียที่ออกมาเนี่ยนะ
อือฮึ
เป็นเมือกเซลล์เสียแบบเป็น เยอะมาก เป็นฝ่ามืออะกองมาเลยอะ
อ่าฮะ
แสดงว่า ตับไม่ค่อยจะดีแล้ว
อ่าฮะอ่า
แล้วที่สำคัญคือมาด้วยอาการขาบวมนะแต่กลับไปเนี่ยแห้งหมด
อือฮึ
happy มาก
happy มากนี่ก็ happy มากเลยหมดแก้วแล้วค่ะ
happy มาก <laughs> แล้วก็คุณสมพรเนี่ยก็เลยแนะนำซื้อไปทานนะคะปรากฏว่าถ่ายออกมาดีมากตลอดเวลาเลย
ค่ะ อืม อืม
ถ่ายออกมาได้เยอะ ของเสียออกมาได้ดี
confirm ทานง่ายอร่อยด้วยนะคะทานได้ คุณผู้ชมคะตอนนี้เราอยู่กับอาจารย์ปานเทพพัวพงษ์พันธ์นะคะเดี๋ยวเราจะมาถามนะคะว่าวันนี้เนี่ยในเรื่องของเอนไซม์นั้นมีประโยชน์แล้วมีคุณสมบัติอะไรถึงได้ถูกนำมาใช้ในคอร์สล้างพิษตับสำหรับคนเมืองนะคะสวัสดีอาจารย์ค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ค่ะ เอนไซม์ค่ะอาจารย์เอนไซม์เป็นพลังบำบัดสำคัญขนาดไหนอาจารย์ถึงได้นำเอนไซม์เข้ามาอยู่ในหลักสูตรล้างพิษตับสำหรับคนเมืองค่ะ
คือเอนไซม์นี่นะครับที่เรามาใช้มาประยุกต์กับการล้างพิษตับก็ตรงที่ว่าหนึ่งเนี่ย ในกระบวนการล้างพิษเรามีกระบวนการในการล้างลำไส้ให้สะอาดนะครับ แล้วก็มีกระบวนการอดอาหาร ถ้าเรามีกระบวนการใดก็ตามที่ทำให้ อดอาหารได้มีประสิทธิภาพนะครับ หรือการใช้ในการย่อยสลายลำไส้ได้อย่างดีนะครับ เราก็น่าจะมาใช้นะครับ หลักสูตรเดิมเนี่ยก็จะใช้กินน้ำผลไม้แล้วก็ลิท็อกซ์ ซึ่งก็มีข้อดีอยู่มาก มีประโยชน์อยู่เยอะ เพราะว่าการอดอาหารใช้น้ำผลไม้ มันก็สามารถใช้น้ำผลไม้ได้หลากหลาย นะครับ เลือกเอาได้ตามที่เราต้องการ แล้วก็ใช้กระบวนการล้างลำไส้โดยการใช้ลิท็อกซ์ก็คือการใช้ธัญพืชที่คือซิลเลียม
อือฮึ
โดนน้ำแล้วพองตัว
ค่ะ
ในลำไส้แล้วก็ดูดสิ่งที่เป็นสิ่งสกปรกในลำไส้แล้วก็ขับถ่ายออก ให้ได้เป็นปล้องลำไส้เลยนะครับ ก็ถือว่าลำไส้ก็จะสะอาดขึ้น แต่ว่าในบางกรณีอาจจะไม่เหมาะกับคนที่ดื่มลิท็อกซ์เพราะว่า บางคนมีภาวะไทรอยด์ฮอร์โมนต่ำ
อืม
คือพลังงานการเผาผลาญต่ำ ลำไส้เคลื่อนตัวช้า เมื่อดื่มลิท็อกซ์เข้าไปพอพองแล้วเนี่ย ลำไส้ไม่ขยับตัว
อือฮึ
บางคนก็ท้องแข็งมากต้องใช้นวดบ้าง เราก็เห็นว่าถ้าเป็นกรณีแบบนี้ก็น่าจะทดลองใช้อย่างอื่นดูบ้างนะครับ เราก็มาเลือกใช้เอนไซม์ เอนไซม์ก็คือ ได้มาจากพืชนะครับ ได้มาจากพืช ได้มาจากอาหารที่เรา นำเข้ามาจากต่างประเทศนะครับ เป็นผงแล้วก็ลงในน้ำแล้วก็สามารถที่จะดื่มเข้าไปได้
อือฮึ
ผลของมันก็คือจะช่วยย่อยสลายสิ่งที่ตกค้างในลำไส้เนี่ยให้มันถูกย่อยสลายออก แทนที่จะพองก็ใช้การย่อยสลายทิ้ง เมื่อมาบวกกับยาชำระเมือกมันซึ่งเป็นยาของหมอปลานี่นะครับ มันก็จะเป็นแรงส่งในการขับให้เกิดการเคลื่อนตัวดีขึ้น
อือฮึ
นะครับ แล้วในขณะที่เราต้องแก้ปัญหาอีกด้านหนึ่งก็คือลิท็อกก็จะพองในลำไส้ทำให้ไม่เกิดอาการหิว เราก็ต้องหาทางทำให้เขาไม่หิวด้วยในระหว่างการอดอาหารโดยการล้างลำไส้แบบนี้ เราก็เห็นว่าน้ำเอนไซม์ที่เรานำมาใช้เนี่ยเป็นการน้ำ ที่ดำเนินการหมัก แบบระบบปิดทำความสะอาดได้ดี คือไม่ให้มีสิ่งสารก่อโรคเชื้อโรคก่อโรคเนี่ยปะปนเข้าไป เราก็เอาที่คุณภาพดีมากนะครับ ส่งออกระดับโลกขนาด 4,000 ตันต่อปี ประกอบไปด้วยพืชผักผลไม้สมุนไพร 150 ชนิด
อือฮึ
นะครับแล้วก็เอามาหมักรวมกันเป็นปี แล้วก็ใช้จุลินทรีย์คัดพันธุ์นำเข้าจากญี่ปุ่นเนี่ยมาหมัก
ค่ะ
แล้วก็รอมันจนกระทั่งย่อยสลายได้เป็นโมเลกุลสายสั้นดูดซึมเร็ว
อืม
นะครับแล้วก็เลี้ยงไว้ในน้ำตาลฟรุกโตส
ค่ะ
เสร็จแล้วพอคนดื่มไปในระหว่างนั้นก็จะดูดซึมเร็วมากไม่หิว แล้วก็ฟื้นฟูระบบร่างกายทำให้ ระบบการย่อยเนี่ยค่อยๆฟื้นฟูมากขึ้นแบบยั่งยืน เมื่อระบบการฟื้นฟูดีขึ้นเมตาบอลิกเอนไซม์ซึ่งทำหน้าที่ซ่อมแซมส่วนสึกหรอฟื้นฟูร่างกายก็จะกลับไปทำงานที่เดิม
อือฮึ
ตับก็จะทำหน้าที่ในการขับพิษได้ดีขึ้น แล้วก็ในการขจัดสารพิษก็จะดีขึ้นระบบย่อยก็จะดีขึ้น
อืม
ภูมิต้านทานก็จะดีขึ้นโดยรวมเราก็เลยคิดว่า น่าจะมาประยุกต์ทั้งของต่างประเทศทั้งไต้หวันทั้งเยอรมันทั้งของไทยเอาส่วนดีของแต่ละส่วนมาผสมผสานกัน
อือฮึ
มันก็เลยเป็นหลักสูตรตามที่เราเห็นอยู่ตอนนี้
เอนไซม์ที่อาจารย์เอามาใช้ในล้างพิษตับเนี่ยสามารถที่จะหาซื้อได้ในเมืองไทยไหมคะ
ไม่ครับเพราะว่าเราก็เอามาใช้เฉพาะคนเข้าฝึกอบรมเพราะถือว่าเป็นผู้ ที่ต้องการมาฝึกอบรม ส่วนการซื้อขายอาจจะยากหน่อยเพราะว่ามันต้องผ่านกระบวนการอย.จนเสร็จสิ้นแล้วนะครับ
ค่ะ อือฮึ
แต่ว่าในชั้นนี้ถือว่าเป็นผู้อบรมมีความปรารถนาจะต้องการใช้เอง
ค่ะ
เราก็สามารถมาใช้ในหลักสูตรได้
ถ้าไม่ได้เข้าคอร์สล้างพิษตับค่ะเราสามารถที่จะใช้เอนไซม์ได้ทุกเมื่อไหมคะเช้าดื่มเย็นดื่มอย่างเงี้ยค่ะ
ก็ถ้าเป็นเอนไซม์น้ำก็ถือเป็นยาอายุวัฒนะนะครับก็คือเป็นจุลินทรีย์ชนิดดีมันก็ไม่ก่อให้เกิดผลเสียอะไรถ้าเกิดเรากินเฉพาะ ตอนเวลาที่เขากำหนดให้คือตอนเช้า1ครั้ง บางคนมากไปก็ คิดว่าไม่เหมาะแล้วกับตัวเองก็อาจจะดื่มแค่1ครั้งบางคนก็ดื่ม2ครั้งคือเช้าแล้วก็ก่อนนอน
ค่ะ
ก็มีแค่นี้ไม่ดื่มทั้งวันยกเว้นช่วงเวลาการอดอาหาร
อือฮึ
ที่เราดื่มแทนน้ำผลไม้ ข้อดีของการดื่มแทนน้ำผลไม้ก็คือว่าผลไม้เนี่ย ดื่มแล้วก็ค่อนข้างต้องมีการเตรียมการจัดการสมมติเราจะล้างพิษตับที่บ้านเองเนี่ยต้องเตรียมขั้นขึ้นนี่เลยครับค่อนข้างจะเป็นภาระสำหรับบางคน
อือฮึ
ประการที่2คือผลไม้บางชนิดเนี่ย เนื่องจากเราดื่มเป็นน้ำมันไม่ผ่านกระบวนการเคี้ยวทางปาก เวลามันตกถึงท้องกระเพาะนี่นะครับมันก็เกิดการหมักเกิดแก๊สบางทีแก๊สลมขึ้น แล้วก็ดื่มน้ำมันกอกก็ไม่ได้อาจจะอาเจียนออกมา เราก็เลยเห็นว่าน้ำเอนไซม์เนี่ยมันผ่านกระบวนการเหล่านี้หมดแล้วไม่เกิดแก๊สแล้วดังนั้นการดื่มไปจึงลดแก๊สลง แล้วก็ได้สารอาหารเร็ว
อือฮึ
นะครับก็สามารถขจัดปัญหาที่อาจจะเป็นอุปสรรคอันเกิดจากน้ำผลไม้ได้
อือฮึก็คือเอนไซม์ที่เอามาใช้ในการล้างพิษเนี่ยก็คือย่อยง่าย ใช่ไหมคะแล้วก็ได้รับประโยชน์สูง
ใช่ ดูซึมง่าย ครับได้รับประโยชน์สูงแล้วก็ทดสอบที่มหาวิทยาลัยแห่งหนึ่งแล้วนะครับว่า
อืม
สามารถต้านอนุมูลอิสระได้ถึง 91% ของตัวมันเองเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ดังนั้นก็ถือว่าเป็น การประยุกต์ที่เอามาใช้ได้ทั้งในหลักสูตรล้างพิษและหลังล้างพิษได้
ความปลอดภัยค่ะการรับประกันเอนไซม์ที่นำเข้ามาเนี่ยเป็นอย่างไรคะ
แล้วก็ได้ดูผลแลบของที่ต่างประเทศแล้วนะครับว่ามีผ่านการทดสอบได้อย่างดี นั่นจึงเป็นเหตุเอามาใช้กับผู้ฝึกอบรมนะครับแต่ในขั้นตอนของประเทศไทยก็มีขั้นตอนที่ต้องผ่านอย.ก็ต้องรอเวลาให้ผ่านให้เรียบร้อยก่อน
เอนไซม์จากไต้หวันกรรมวิธีของเขาเนี่ยหมักด้วยอะไรแล้วกี่ปีคะ
ก็ประมาณสัก2 ปีปี2 ปีนะครับเขาก็จะเป็นแบ่งพืชผักผลไม้ ฤดูร้อนฤดูหนาวนะครับแล้วก็ทิ้งช่วงหมักแต่ละถังก็1ชนิด แล้วก็ใช้จุลินทรีย์คัดพันธุ์
อือฮึ
เฉพาะแล้วก็เป็นระบบปิดไม่ปล่อยให้สิ่งแปลกปลอมเช่นยีสต์ที่ก่อให้เกิดแอลกอฮอล์เกิดขึ้น
ค่ะ
ก็1ถังก็101ชนิด150ถัง เมื่อถึงเวลาก็มารวมกันแล้วก็หมักต่ออีก
อือฮึ
นะครับแล้วก็ผ่านกระบวนการที่ทำให้เรามั่นใจได้ว่ามันมีมาตรฐานแล้วก็สามารถเอามาใช้ได้ อย่างปลอดภัย
ความรู้รอบตัวนิดนึงค่ะอาจารย์ทิ้งท้ายกันในช่วงนี้ก็คือเอนไซม์จากต่างประเทศที่นำเข้ามาเนี่ยคือในเมืองไทยเราสามารถจะเป็นผู้ผลิตเองได้ไหมแล้วความปลอดภัยที่ มันควรจะต้องมีในมุมมองของอาจารย์นะคะเพราะว่าอาจารย์เป็นสัมผัสมาจากต่างประเทศเป็นอย่างไรคะ
ผมเนื่องจากว่าผมเอาน้ำเอนไซม์ในประเทศไปทดสอบด้วย หลายยี่ห้อนะครับก็ได้ความรู้มาว่า บางที ผมเองเนี่ยอยากใช้น้ำเอนไซม์จากเมืองไทยมากกว่า แต่ว่า มันยังต้องมีการปรับปรุงและพัฒนาเพิ่มเติม ข้อที่เราต้องแก้จุดอ่อนของน้ำหมักหรือน้ำเอนไซม์ในประเทศไทยข้อแรกก็คือว่า ส่วนใหญ่จะมีปริมาณแอลกอฮอล์เกินไม่เหมาะกับการบริโภคข้อแรกก็ต้องแก้ไขแล้ว ข้อที่2เนี่ยเนื่องจากเป็นการหมักที่ ไม่เป็นระบบปิดเท่าที่ควร ทำให้เราค้นพบว่ามีแบคทีเรียก่อโรคปะปนมา อยู่จำนวนไม่น้อยนะครับ อันที่3เนี่ยบางคนเข้าใจว่าการหมักหลายๆปีเป็นข้อดี ซึ่งก็มีข้อดี บ้างแต่ก็มีข้อเสียด้วย ข้อดีก็คือว่า มันมีแบคทีเรีย ทั้งดีและไม่ดีตายหมดเลย
อือฮึ
เนื่องจากว่าหมักนานเกินไปแล้ว
ค่ะ
แค่4 ปีก็ไม่เหลือแล้วเห็นเป็นวุ้นเนี่ยไม่มีโปรไบโอติกคือจุลินทรีย์ที่ดีก็ไม่เหลือเลยนะครับ ดังนั้นความคาดหวังในการที่จะได้รับ จุลินทรีย์ที่ดีเช่น lactic acid bacteria ก็จะไม่มี มีแต่เอนไซม์เฉยๆ ดังนั้นเนี่ยเราจะต้อง ทำความเข้าใจในการพัฒนาของไทยให้สมบูรณ์ก่อน นะครับแล้วก็พัฒนามากขึ้นไม่ได้แปลว่าของไต้หวันสมบูรณ์นะครับ แต่ว่าอย่างน้อยของเขาก็ยังมีกระบวนการคิดกระบวนการผลิตที่เป็นระบบปิด และระมัดระวังเรื่องความปลอดภัยในการบริโภค ของไทยเนี่ยน่าเสียดาย คนหมักก็มีภูมิปัญญาสูง แต่นักวิทยาศาสตร์ก็ไม่ค่อยความสนใจกับเรื่องเหล่านี้ แต่คนที่มีภูมิปัญญาชาวบ้านสูงก็ไม่มีโอกาสเข้าถึงเทคโนโลยีจะไปตรวจสอบทางวิทยาศาสตร์ได้ สองอันจึงไม่มาเจอกัน
อือฮึ
ผมก็เลยคิดว่าก็คงเป็นหน้าที่พวกเรานี่แหละที่ต้องทำให้พวกนี้มีการพัฒนาสมบูรณ์มากขึ้น
ค่ะ
อย่างน้อยคงต้องลดปริมาณแอลกอฮอล์ให้ได้ลดลง
อือฮึ
อย่างน้อยต้องทำให้มีจุลินทรีย์ที่ดีเนี่ยได้มากขึ้น อย่างน้อยต้องทำให้จุลินทรีย์ที่ไม่ดีไม่เหลือ นะครับสิ่งเหล่านี้จะต้องทำการพัฒนาต่อไป
วันนี้ก็ได้ความรู้เรื่องเกี่ยวกับเอนไซม์เพิ่มเติมนะคะนี่ก็เป็นหลักสูตรในการที่พัฒนาขึ้นมานะคะวันนี้ต้องขอบคุณอาจารย์ปานเทพ
ครับ
ภูวงศ์พันธ์มากค่ะขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ
โอเคค่ะคุณผู้ชมคะคอร์สล้างพิษตับสำหรับคนเมืองวันนี้นะคะก็หมดกิจกรรมในช่วง หลังจากบรรยายแล้วนะคะก็จะปล่อยให้ ผู้เข้าคอร์สเนี่ยไปพักผ่อนตามอัธยาศัยแล้วก็รอเวลาดื่มน้ำมันมะกอกแต่ว่าสำหรับเราเนี่ยคงจะต้องหมดเวลาสำหรับช่วงปฏิวัติความคิดพิชิตโรคภัยแล้วนะคะแล้วก็มาถามความรู้สึกของจอยหน่อยดีกว่าวันนี้เป็นวันแรกที่ได้มาเข้าร่วมกิจกรรมนี้เนี่ยรู้สึกยังไงบ้าง
ก็ได้รับประโยชน์จากอาจารย์ปานเทพนะคะ ซึ่งทำให้เราได้รู้ว่าเราควรจะดำรงชีวิตยังไง การกินอาหารสำคัญกับต่อสุขภาพร่างกายมากๆเลยถ้าเรากินอย่างถูกวิธีร่างกายเราก็จะสุขภาพแข็งแรงแล้วก็ถ่ายพิษออกไปได้
อือฮึ อืม อ่าฮะถูกไหมล้างพิษตับ
ด้วยดี สนุกสนุกมากเลยได้มีเต้นๆด้วยนะ
โอเคค่ะวันนี้ มีเต้นด้วยมันมากเลย
เต้นๆด้วยไม่ไหวแล้วยกไม่ไหวแล้วเนี่ย
อ่ะคุณผู้ชมถ้าอยากสุขภาพดียังไงก็ลองมาศึกษาเรื่องล้างพิษตับแล้วถ้าสนใจมีเวลาเมื่อไหร่อย่าลืมหาเวลามาล้างพิษตับดูแลสุขภาพคุณผู้ชมนะคะวันนี้ขอบคุณจอยบ้าง
ค่ะ โอ้
โอเค
สวัสดีสวัสดีตามภาพสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ใช้เดี่ยวงานนี้จะไปล้างพิษตับล้างพิษตับกับพริกเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ จริงๆแล้วเขาเรียกว่าสวรรค์ชัดๆ <laughs> บ้านนะคะแล้วก็เนี่ยรอบๆนะคะอันนี้แม่พงายค่ะ แม่พงายสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ แม่ก็เลยมากินมังสวิรัติ
กินแล้วสุขภาพดีอย่างนี้เลย
กินแล้วสุขภาพดี
ย่อยง่าย
ย่อยง่าย
ถ่ายสะดวก
ถ่ายสะดวก
ดูดซึมแต่สิ่งดีๆกลับคืนสู่ร่างกาย
ใช่ อึหอม
สนับสนุนโดยน้ำมันมะพร้าวแมนเนเจอร์ผลิตภัณฑ์เพื่อชีวิต ชุดล้างพิษตับ3สูตรในหนึ่งเดียวที่คุณสามารถทำเองได้ Alkaline Water กระติกน้ำด่างพกง่ายใช้สะดวก Water Ionizer เครื่องทำน้ำด่างและกรองน้ำในเครื่องเดียว